บ้านพี่น้องมัดมือหนักกวอาเดิมอันใดก็เตดดได้ลงมาไหนๆมาไหนๆมาชั่วสั้นว่าไงขย็นเนาะคับหนึ่งแล้วปับบดงคิบด้วยขอแทบเลย เพิ่งจเแียบลงไปปะเล็ก,กิปหน่อยสุกุีหูฝึกฝึกข้พยบัวแซ่บไปหามหมอแล้วดูนะ <C> e <ars> ปากบรับรสชาติเลยเนาะปากบรับ <c ans> รสชาติเลยปากมีปัญหาละ <c ans> อ่ามีปัญหาละเป็นยังที่แซ่บมากอ,อก,กว่าที อย่างที่เล็กคือเส้นมะกอกช่ไหมวะเดนบางคนกับมะหูจากใส่เดนบางคนขนมปูใส่มะกรอมะใส่มะขามเนี่ยมันสีขมขมแห้งตัวส้มนี่ถือว่าเป็นตัวตัดไว้ใช่ไหมแน่นตัวชมนี่เป็นเป็นตัวตัดเป็นตัวนำความเปรี้ยวมาให้อันว่านี่ตัดตัวขมนันตัดตัวขมตัดตัดครับอันนี้เด้อพี่น้องเด้อใส่ใส่มะเขือพวงหรือว่ามะมะคือคืนก็ได้ มันชีตัดคมคมลงหลายๆตัวนึงมันคืนตัวึงมันคมแมันตัดกันในโ,นโดยทักโยตัวหนทักบ่อ<ด>ของเงี้นะนะ<ด>ยใัวนนโยเอายึดน,นี่นะของเจา้าเนะเฮ้ยยึกบมันเดกยึกๆๆกันนะจกักยังไงกักหบบกักหนึที่เปิดแฟลไลนเนียบได้กักหกกเปิดได้ในเลยเงบโอ้ยห้งคอยไเบดได้เออหักยึยขเกลายะยึกบอ มันเภาพบยงามบมมันแแบบนั่นนะเกได้อยอะได้เนาะได้ละได้ละหย่งเลยตัดภาพมาบบดนี้จัางครัวครัวครัวอยน่แต่ไอ้กึนบุกิน้ำไอ้กึบ่มักเลยุ่้นไอ้กึบ่มักคมบ่ฉั่เห โหยขมมันก็ต่างกันอยู่ดอกก็เป็นถ้าเจ้าเก่งนะพันซุ้มุมูเก่งมันก็ต่างกันอยู่ลูกอ่ะต่างกันหลายเลยแหละบอกว่าต่างกันธรรมดาตัวเราต้องใส่มะขามใส่มะกรอกน้ำก็ใส่มะเขือมะเขือมะเขือคืนดูว่ามะแข้งขมก็ได้มันก็สีตัดความความขมลงหลายบางคนว่าใส่มะแข้งขมมันสีมันสีบวกลงเพิ่มบบหไดเลยเพิ่มเลยมันก็สีมันก็สี khom khum mình cà si đốt lung khom khum khìt cả nai, này măng mà tụt mờ, ngư con Đó, mắn... nó nhỏ nhỏ, nhỏ, thấy măng, nãy con thấy nang kep nó bựi con, áo, đi, đeo phuông đeo, phục po con, sơn len len, à, hết tớ khọt cắp nách, ăn nước càn con, à, để chi, chờ, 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 เราต้องใช่น้ำปลาบ่อด้ปออวปมาได้ก็เลยหอมเลยประตูนจ้าว่โอ้กินมันลอยมากเลยากินลอยมากนะเจ็บท้องลเลย,เเออยนี่เป็นยังไงน้ำอยากเข่าอย่าม,มันโมเป็นยังออมขีเด็กเด้นพี่หนุ่มโ่เมนแกงแม่นี่ลนะบอกภาษาบ้าน,นเราก็อมอ,อมีเด็กเซ็เข่าเบืออมมับปูนเนาะ

นี่เป็นล่องบานี่คนเข้าไปก็กินเต็มเต๋อแม่พ่อใหญ่สอนล้างมือกินข้าวข้าวไม่พอเหรอพ่เรื่องล้างมือล้างมือมีตัวมีตัวอ่อนหนึ่งเลยโอ้โอ้โหไอ้ตู้ใส่พี่น้องเลยใส่ซูใส่นี่น้องอ๋อกูทำอะไรลงไป ี่้อตเยบอกเจ้าอยู่สคอไม่ด้สีปคองไม่ด้าแล้ลงหาซิมกนก็ได้คนวันนี้ก็ได้ไหมขันวานมากก่ไหนอืมนวนบุกคนมากเนาะโอ้ยเนาะอันสีเป่าก่อนกับบุเป่าเนาะทั่งสีแซ่บกูเก้าแลวบานมันหอนมันลวกปากเป็น คืแอแซบป่คือแซบป่ะ,ะ,ะซีใหม่คือซีใหม่เอาหนังควายใช่น้ำนั่งมีหนังควายน,น้ำนั่งพอแล้วแซบไปวะแซบเปแล้วขมติดลิ้นอยู่นี่อย่างว่าช้ำน,าานี่ขมมาชันพี่น้องเลยก็วังกันแล้วตีแนวมันแล้วกินได้กว่า <c oughs> ขมแน่นแล้วอยู่บ้านนุ่งเนี่ยขันเกลียนขีดกันมันบขม,มก็เจ,จ้าบวกดีนี่ยังไงเจ้าว่ามันมีรสชาตินอกประตูเนาะแน่ หะกระตุกไหมลกหล่ะหะกระตุะกไหมปไป้ปช่างเพิ่นอ,อยู่แล้วมาเดี๋ยวพี่น,น้องมามาทำไงประตูมามซัำนี่คมโมกอเจ้านะออ่ะแบบดีละบมกคมอ่าบางคนนี่อ่าต้องไปตำนะลุงโมตำนะลุงตำเนี่นมันมันมัน,นมุนพ่นอืมช็กอกเกอวค์ครับ มันมีอย่างพี่น้องให้กินแหงมมั้ยนี่แกงขี้เล็ก <ừ. S 2> หรือว่าออมขี้เล็กซับไปอ่าบ้านนุ้นเขาเขาชนอะไรก็เรียกสีออมตะนั่นหมูมีหมกแข้งใส่เนาะมันก็ได้แบบรสชาติมันเนี่ยเอาแล้ยนี่ก็โอ้ยชุดละรู้ไหยอันนี้ว่านานัยชราเนี่ยแบบหมอปิดไปป่ะพ่อหมอมาดูลูกอ่ะอพ้าคือไปกินข้าวปไม พอดีเลยมาดูได้พอดีเป๊ะเลยเก็บเองลูกดูกินข่าวเลยเอาไปกินกันไล้ไปเนาะคือมาอันมาเก็บมันมาพามองน้อปิดได้ลูกอ่ะพาประตูมามาพี่น้องเลยไปไกินข่าวแรงก่อนเนาะสบายดีเด้อสบายดีไปลาบไปมาแม่มาแม่มาแม่มากินข่าวดิมันมาปิดไว้เร็ว ไปพ่อป้าป้าคนไปกินข้าวน้ำกานไป้เฮ้ยเป็นเนื้อก็ว่ายังสัน้นน่ะน่ะอาอสั้นกัดมิแตว่าอันนี้แล้วชนะโดยไปพี่้องเลยย <c oughs> ่อผ้าเข่ามาได้๋ได้บาทนี่บาทอูเอสบายดีเด้อ <c oughs> โดยโดย จ็คสีเป็นแน่ใดบุ้นี่แจ็คสีแซบสีนัวบุ้นี่แกงขี้เล็กมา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 แม่ไอ้บุญมี่ยับเขอแม่อาดมาลุงนวดมามาอนังคุยนังเอนหนงลกด่นน้ำตาลเพื่อเลปะมาเจกินเข่ามาเดือดด้วาไปด้วมาเยมามยมามามาไมมามามา้อพี่น้องเด้อกินขาแกงขี้เล็กกินเข่าหวพากินปลาหัวถั่วกินกล้วยหววี โดยอละวงะลวันลงไปพี่น้องเด้อใหญ่เลยอ่านเด้อขาตปงตก็ไม่ตูนไปใช้มีาตันเนยมาเด้อประตูนเจ้าวจ้าอ๋ยเพี่น้องเด็กกินเขาดูแนเด้อเย็นไดิข้าวที่ไถามไรีบข้าว้ออืมเบ็ดเ็ แต่ว่าหนังนี่ยังยังแข็งอยู่วอนหนังเพาท่านได้เปื่อยดูโดยเสียดนะนะเสียดเสียดเสียดหกเว้นใช่ขวั้งัดกันเว้นหนึ่งดอก็ระเบียง嘛ก็ระเบื้องเนีมาพี่น้องเลยกอดชิวานี่เอ้ามาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อส่วนหลึ่งเร่งแบบนี้รวมพาเนาะเร่งพี่น้องเลยจะว่าคมว่าอะไรอย่าี เขาบอกพอดี่า้เนาะพอดีเลยลูกบ้านเขาเนี่กินแบบนี้บ้านเขาจะกินจืดเกินนะเขาบกมันแซ่บมันมีรสชาติมีแม่หอมติดๆแม่แต่ว่าจืดลก็บบริษัทเ้องมีขมเลยโอ้ยผมมีตู้เซนนี่เลพอตู้นนีว้าวชวนมาหนีิมาแม่น่งมาแม่ึ้นมึมาขึนมาันขามห ึมาขึ้นมากระติรอกระล้าเอ้อยวงละปอยวงมายองมามายมากต้อง้กนจด้วยไม่อรสมบขใช้กตัดเหเหนโาแม่แกงโน

mặc dù mặc dù nắng rồi mhm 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 ผู้ชมป่ะชอบคาให้น้ำบอนี่แม่ามพ่จังหวมิดมิดสีตมวดโตแดงเล่นดูแซ่บไปดีน้ำหลับอยู่ชมอยากอยู่ดูเนี่ยด้วยเสียงเสียงเส้นมะกอกขันเสนมะกอกซุปนี่โอ้ยแห้คักได้ดินะหวานๆส้มๆัดใจได้คลักเ้ยตอนมะเืเปียมะกอกอ่ะตื่ตะกั่มะกอก บงคนยงแงแงใส่มะกอกเยมะข่าใส่ได้ใส่มเขากันมือนน้ำมันใส่เอาบัตตักไโดนคำนั้นเลยนานเกิน้บวไขเห็นยังเค้ายังนาะคัง่นเเจ้ามันยันมะเขากันใช่อหมน้ำมันดีกวมาน้ำมันีกว่ทังเกี๊เกะกมานหละเวเจงยอเปท้าย่เแสบทำไรใช่น่า mì tê cứ để bỏ mặt không? Nào, tìm nè, bưu sẹp chín thêm cái mì tê bỏ thêm xẹp thêm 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 luôn thêm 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 này, thêm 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 ข้าวจะทำเื่ากินึกว่าจอนน้ำเข็มเถอะนึกจะาม่กามะกอกขัดมันองเมาหม่แม่ตั้งตาได้ตุ่นม่ตั้งตาเ่อมันเต็มสวยมันจะคือบ่ออะไ้สวอไคือการค้นไปแตกไปเลบ่อยเอาวเห็นบ่อทอดอย่างนี้ไหมเนี่ยตออทีนีเราไดุ้บบาทกันว่าตุ๊บตบต้องลึกบ่อปล่อยแม่ป่อยแ่ักกดูนมันทวยาใปเด็นาบบนั่นเลยน้งเค็มด้วนลวดเออคือต ใชเนี่ยนน้ำเงินสมเจ้าเจ้ารูมันกำกอใสอันี้เนาะน่าอนีเนาะใส่ใส่็ักสีลาเนาะนี่แจกนี่แจกนี่หาพักขนาดไหนพักไหมน่ากินไหม หนึ่งคก็แบบแสบนี่ต้องไปหาหมอแล้วไปหาหมอตัวนริงแล้วอียักมาพี่อยากมาไหมอยักเข้ามาในเซียร์ากันไหมเข้าละมันมีผู้ว่าคนปวดแสบนี่ต้องไปหาหมอแล้วมีปัญหาแล้วลิ้นลิ้นรับรับรับรถได้เนาะลิน่ดินมาบ้านแล้วด้วยเขากองง อิงตามคนนี่ลงแทบแทบบอ๋อหากคนแทบบุญเจ้าของไม่แทบคนเพียงเ้วแจะไปหาบแล้วดูปัญญาเรานักแม่มาเด็กไปนะฮะแม่คือแรกนะครับให้ให้คบเขาปมะมาแทบเข้ามาบุกินกคน คนชนชาติอยู่ทั้งอันนี้คนเทิงกันมาชาวมา่ปุ่นไมเห็นคุกคมคือบ้านเขากินเขาไ่ได้กินน้ำเ้าแน่ไอ่ถคนเชียงข่ายแน้ำของไจังบุ้งน้ำบ้าดนี่มะพรต้อือตัวยาวมาาคือบ้านเขาเนาะเต่ว่าเขาเช็ดลาบเห็นอย่างเขาเขาลาดสาลายอย่างเขาหมัพริกเขาต้องครัวเนาะคัวบ้านกะเจ้านี่งไม่ได้คัวน่ไอ bất cứ hãng tầm suất rồi đây bán bún chín oh. hóm mà thì nè nãy bà non bị đóng non vào tù nóc nè chị bà không mặc ngày bố bộ men rồi mình để pin chú ninh ừ. bà, bà. ninh nó các nhé mà còn chín cái nút chú bà ninh nè ông nghe bà Thôi bà ninh nè chú này ừ. กเจ้าเห็ดกินแบบง่ายแห้งนะแบบบม่คือบ้านเฮาเนยเดี๋ยวเจ้ากินแบบง่ายๆเลยเดี๋ยวกนยังไงเนาะท่นแต่บมพันออกเห็นไหมโ้าขนตาจ้อมมายความนับมารุ่งน้มนึงอย่าันักไหม่แค่เราอนากนว่มนักเ เคยไหมให้ซื้อให้ซื้อเคยใหมเนาอไอแม่เล่นเนี่ยเป็นไก้์เนี่ยดูเองพูดคำบุได้แล้วเนี่ยเรื่องบางกองคือเราเหมือนนายอ่ะแล้วมองตรงจได้แล้วอ่ะโดนโดนได้เลือดกันโดนโดนได้มองลงเราจะได้อ่ะรู้ไหมเนาะได้เหรอติ่งเตะกอะต่ายยังดูอ่ะบ่กระตับกระโดดเท่านั้นช่วยกระโดดเข่าก้อนโม่บ่เอาเขาลังอีก ก็ทำซื้อได้คิดด้วไแสงเับแต่แกงไม่ก็จะมาคงด้วยเนาแต่มันมาคงพลอย่างกันเพระ่นะควมความักไไปมักมันเ๋ยวนี้เราเจ้านี้เราบอกอยู่ว่าไปมักมันมักกันต่างหากไปมักบั้นมักสัต่างหากไปมากมัดมักกันต่างหากเลย จะมกบุกขึ้นก่นนเละนี่ยสามารถนะนันเกาะแโอ้ยกับุกขาวนี่เซ็ตกัยเลยาวเ้อหมุนคนไขหมวนๆใส่บที่หนมันมันพื้นออกอ็ดินมันเดี๋ยวลงล้ำก็หบดที่ลงดินออกได้หวยพ่อเลก็ไวน้อแจวออกกนเด็นเดียวแงตรนายได้หน ใส่มาขามสองหน่วยใส่มะกอ,อกสามหน่วยนี่อกี้คนบ้านเขากินบ้านข้าเจ้าโบนไซได้เพราะว่าข้าเจ้าบอกว่ามันเป็นของข้าวหลังเนาะอืคนละสูตรนะบ้านข้าวเจ้าบ่นไซสูตรคนบ่มักเลยก็ใส่ของข้าวเอ,อ,อ,อสูตรนะเป็น,นข้นาวต้องใส่หัวไช้มผมเนาะแต่ว่า โอ้ยหพวกบวอยู่ฮะในหมูมิ๊บเรือบวอยนะคอยจามเด้อไอหมีหมูมีดหรอไม่ได้มากาครหรอพวกบวตัวอันเขาคนก็ไดไงวะทุบัวซอยนะเอาตัวหัวมันตัดประมาณเนียเช่นเนือบางคนมันกเก่งากะทิเนาะฮะบางคนมักเก่งชากะทิ่่โอ้ยเก่งนั้นน่เก่งไทยน่เก่งชากะทิแช่หัวหอยอ่ะว่ะแเกงไทย แกงคั่วเขาื่น้อยเนาะสงเจแกงขั่วใส่ใส่หอยใส่หอยจูบใส่กะทิเราไปทำงานมีไกินน้ำาเนไหแต่เขาแบบต้มเลเด็กๆนะแกเป็นใบเลยเขาก็ไม่ต้มเลยอคนอคนแบบคนมเปืยเนี่เขาแกงเล็บเขาไม่ตอม้วแต่เขาต้มต้มน้ำเดียวเขาได้แก็นี่เองว่าสองน้ะได้บ่เขาบกินน้ำ ยุคการชินเนี่ยเขาจะต้มน้าเดียวเพราะดีมาดนี่เขาจะมาแกงเขาเจ้ามีสูตรของเขาเขาเจ้าใช้มัแข้งแข้งคมนะมันตัดกันมาหนินะเขาจะตักอีกปะเนี่ยหรือมีไหมเออเอาแกงเคล็ดมาตักให้เอ็นว่าลุงเนี่ยฮะโดย ต่มาเติมเงนวกออกไ่บริเวณเนาะอเีพ่อมาค้มันมันก่อเนาะสองค้ำเลยเรเน่น้ปะแม่มีน้อยมีโดนมีอยู่นี้ช่องเสียแล้วเหรอมีรู้เกอืมแของมากอโดนน่ขาวอาว่าแม่ได้นี่แม่เหยนแค่น้อยอ๋อ เขียนนัได้มาขามยุ่งกันเลยตอนนี้อยากจะได้กันแล้วไปแล้วไปกันกองได้เพื่อนอะมันหยามหมยันหยามหมดใลยมาขามใจละบ้านเขาเจ้าะเจงบางเทือกกระเจ้าะผสมกันหลายเขาเจ้าะหน้อยข้าวโมีคนกินบ่เนี่ยกินเลยเด้ให้กินหนูกเหียพ่อตักเลยแม่ตักก็จะตักหมดเลยตักตักหมดเลยเออหมดจะไปเทน้ำใหนกันมีเง พี่น้องฟังเสียโคตรบอกข่าวไงร่างแน่ๆเนาะเห็นเป็นล่างแเหนของนเนาะโเห็นนองเป็นล่างนี่ก้วยนาแกมเป็นต้งว่าเามาน้อยยู่ทล่างกุไหลน่ยเด่นเดียบ่ะดีตักกอดตักกอดเลยเนาะโอ้ยตักบิดดดิครับทำเขมบันีเอือกินตัวเดียวได้บัดนี้ได้หวเดียวไมันอิ่มบัดเดียวเลยนะมเมื่อคืนเมื่อคืนนี่นะเมื่อไดี๋ทาครุ่งคิบตได้ได้ เอามันหีวยดิมันเลกมากแบบนียิวมูกไหมโสดีว่านีน่ดีทีวเอาขนมไปนเมื่อคืนเนี่ยมมีคือปรเ่ชื่อติดไว้อยู่แล้วยังว่าม้นวนนี้ออกไป,ปืมื้อั้ยบหเย็นแลเปือกไวแล้วบกลบไป,ไปยังกาะก,กบงบอกเลยเลยกามัน Bà con mai Thôi nào Còn? Ừ. Này, không? Tiếng, tiếng hò, đấy Khắc nhau Bà phân mai cái đó đó Thôi đấy rồi Đó đấy, miếng nhắp vào đấy không? Cô chân hò hò, mươn đấy Ta đồng đấy cứ vừa này phùa cứ đúng thích số ừ. Cái bài đấy bây giờ quá đấy bây giờ quá นี่ยหลายโมหยากกะบม่เห็ดนี่ถ้าอยากกินขอยปลาขาวเดี๋ยวนี้โอ้พี่นุ้ง้งขอยปลาขาวเสียบมาเอาขึ้นมาจะนำใหนม่ใหม่มาาต้มนมะามอย่างกนะ็ตื่นแล้วชอบผิดออกนายอ้มีเนาะปลาโดแซ่บเลยปลาขาวปลาขาวหน้าปลาขาวนี่ปลาซอยนีย่ด้วยละขั้นสมบูรณ์แดงปั้นหน้ามาอง นั่นสิครับฮะอาเกินเครื่อง๋อนั่นเึินเค่องแซ่ดรวยรับง่ายนะครับบอกรับง่ายแบบกินเพล็กไหมบ้ามันมาแซ่ดยังมาแซ่บตอนกินน้ำอยู่ไนะมันหวานมันไหวโดยกินใจได้ไมบนาเแี่ยถุกล่องถุงกล่องยังคิดเล็กมันมาแซ่บมาแซ่บตอนกินน้ำครับ กระดิดสบายเลงมืกระดิสบายมาครับพี่ยองเลยเอาอะไบมาขามน่ะาใช่ป่ะด้วยอันนี้เขาจะมันเคยขึ้นเลยนะมันมมันแข้งอั่นี้อืมอะไแล้วเนาะอะไรอินเนากรอไรทำดได้เ้

ใช้กุมขามนะังงอนี่ตอนนั้นเดียมันตมันแตกขก้นนะก้้างไหนี้โชคดีโอเคคเลยนะขอบคุณออยู่มีใร้พี่นไปได้เเลสบายดีบัจุดดสบายสบายด้ยีบใจเดินลงเลยดยดยคุก